สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 14 เมษายนนะครับ 2564 กับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยมาสนทนากัน2ช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ครับจะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับว่ากันในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเปิดเมืองปลอดภัยจัดงานไมซ์มั่นใจด้วยมาตรฐานนะครับพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานครับเรื่องของการเร่งจัดทำหลักสูตรการพัฒนาศึกษานิเทศนะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่หลักสูตรฐานสมรรถนะพูดคุยกับคุณกวินเกียรตินนท์พละรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าถืออเนกประสงค์นะครับสวยและก็ทันสมัยจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจำนวน2รางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทางช่องทาง SMS นะครับพิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 นะครับหรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับขอเชิญชวนผู้โดยสารทุกท่านนะครับร่วมกันสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลที่บริเวณชั้นออกบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงนะครับโดยจะเริ่มไปจนถึงวันที่ 16 เมษายนนี้ ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับทวนอีกครั้งครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับขอเชิญชวนผู้โดยสารทุกท่านนะครับร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับ ในบริเวณชั้นออกบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงนะครับระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาจนถึงวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่า รฟม.หรือว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับขอเชิญชวนผู้โดยสารทุกท่านร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลที่บริเวณชั้นออกบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงนะครับคำถามคือ จะ เชิญนะครับท่านสรงน้ำพระพุทธรูปไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินนะครับร่วมฉลองครบรอบ108 ปีของธนาคารนะครับด้วยการเปิดรับฝากสลากออมสินดิจิตัล1ปีผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นะครับเปิดรับฝากขั้นต่ำ200 บาทแล้วก็สูงสุดรายละไม่เกิน10ล้านบาทนะครับวงเงินรวมทั้งหมด 5,000 ล้านบาทเปิดรับฝากจนถึงวันที่15เมษายนนี้นะครับพร้อมกับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษจากการออกเลขสลากออมสินงวดวันที่16เมษายน2564รางวัลละ 10,000 บาทจำนวน108รางวัลนะครับนอกจากนี้ครับยังจะมอบเงินขวัญถุงให้กับเด็กนะครับจำนวน500บาทเฉพาะเด็กที่เกิดในวันที่1เมษายน2564นะครับโดยบิดาหรือมารดาต้องมีสัญชาติไทยให้บิดาหรือมารดานำเอาสูติบัตรฉบับจริงนะครับพร้อมกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดาหรือมารดาและก็สำเนาทะเบียนบ้าน ที่มีชื่อบิดาหรือมารดาเนี่ยไปแสดงที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับภายในวันที่30ธันวาคม2564นี้นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ครับร่วมกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับเตรียมฉลองเทศกาลสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติปี 2564 ด้วยการเปิดให้ผู้โดยสารที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับสามารถโดยสารรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงโดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้คือวันที่ 15 เมษายนนี้ตลอดระยะเวลาการให้บริการคือระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาโดยผู้โดยสารที่เป็นผู้สูงอายุนะครับสามารถแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อขอรับคูปองโดยสารรถไฟฟ้าได้ฟรีนะครับที่ห้องออกบัตรโดยสารประจำสถานีรถไฟฟ้าทุกสถานีนะครับ ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนโครงการเปิดเมืองปลอดภัยจัดงานไมซ์มั่นใจด้วยมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโครงการนี้เป็นที่มาที่ไปยังไงครับคุณหมอครับ
คือจริงๆวัตถุประสงค์สำคัญเนี่ยเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเราเคลื่อนสถานการณ์โควิดมาเป็นปีที่2แล้วนะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็เข้าสู่ระลอกใหม่แล้วก็เริ่มมีจำนวนผู้ป่วยนะลดลงเป็นลำดับนะฮะ
ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยก่อนหน้าที่จะมีสถานการณ์มา2วันนี้ ทางกรมอนามัยก็ได้ร่วมมือกับสปน.นะครับกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยได้ทบทวนว่าภารกิจสำคัญคือการเปิดบ้านเปิดเมืองขณะนี้เนี่ยถ้ามันมีโอกาสนำนักท่องเที่ยวที่มาด้วยเรื่องของกิจการการประชุมการจัดนิทรรศการหรือการจัดมหกรรมต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเนี่ยจะดึงกระแส
อืม ครับ
การท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาได้
อ๋อไมซ์ที่ว่านี้นะฮะ
ด้วยความใช่ครับนะเพราะว่าการจัดประชุมเหล่านี้เนี่ยก็มวลที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะ
อ๋อ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะต้องพิสูจน์ว่าเราก็ต้องมีมาตรฐานระดับสูงนะฮะ
อืม
ถึงจะสามารถจัดการการประชุมที่มีคนจำนวนมากนี้ได้นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อตกลงกันนะฮะในกระทรวงหลักๆนะก็ประกอบด้วยกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเป็นเจ้าภาพ
ครับ
กรมอนามัยกับกรมควบคุมโรคก็เข้ามานะฮะก็จะมีกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬานะครับโดยเฉพาะเรื่องของสสพนนะครับที่เข้ามาจัดเรื่องของไม้เนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็มีกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งอาจจะรับผิดชอบโดยผ่านทางผู้ว่าหรือโดยพื้นที่ของท้องถิ่นต่างๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ครับผมคิดว่าได้ร่วมมือกับ30กว่าหน่วยงานนะ23หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ย นะก็เข้ามาร่วมกันในการวางรูปแบบนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ใช้หลักว่าทำยังไงให้เกิดสามสร้างนะครับสร้างหนึ่งก็คือสร้างให้เกิดความปลอดภัย
สามสร้างอืม ฮะ
สร้างให้เกิดมาตรฐานและสุดท้ายคือสร้างให้เกิดความมั่นใจนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเรียนคุณวีรพัฒน์กับท่านผู้ฟังครับว่า ถ้าจะทำให้คนต่างประเทศมาเนี่ยเขาต้องมั่นใจนะครับว่าที่นั่นเนี่ยเป็นที่มาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ติดเชื้อกลับไปยังบ้านของเขา
อ๋อ แหมใจเขาใจเรานะคุณหมอ
นะฮะ แต่ก็เดี๋ยว ใช่ครับอีกส่วนหนึ่งเราเองก็ต้องสร้างความมั่นใจให้คนไทยด้วยว่า
<laughs> ครับ
ไม่นำให้คนต่างชาติมาแพร่เชื้อในคนไทยเช่นกัน
อ่าครับ
มันสองด้านอยู่นะครับนะ
อืม
มาตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาทีนี้เป้าหมายสำคัญก็คือว่าเราจะลงไปดูเมืองที่จะจัดไม่ได้นี่ขณะนี้ก็ list ไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็10เมือง
ครับ
นะซึ่งหลักๆใหญ่ก็จะอยู่ที่ตรงภูเก็ตนะครับก่อนเพื่อนซึ่งเมื่อวานนี้
อ่า
เมื่อวานซืนนะครับโทษทีเมื่อวานซืนเนี่ยทางกรมอนามัยร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการหรือสปน.ที่เราเรียกกันนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ลงไป kick off ที่ภูเก็ตแล้วนะครับวันที่5ที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทีมนะครับที่จะเซตว่า เส้นทางหรือ chain ของการท่องเที่ยวแต่ลงเครื่อง
อืม
รถยนต์ลงไปถึงที่พักโรงแรม
ที่พักโรงแรม
ที่จัดประชุมรวมทั้งสถานท่องเที่ยวด้วยเพราะเชื่อว่ากลุ่มนี้ก็มี sideline เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในจุดสำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ก็วางไว้ว่าจะต้องวางให้เกิดความปลอดภัยยังไง ส่วนเมืองถัดไปในถัดไปเนี่ยเราก็ยังระบุไม่ได้พอเจอกระแสโควิดเข้ามา2วันเนี่ยก็ต้องทบทวนกันใหม่ครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่อุดรธานีพัทยากรุงเทพขอนแก่นนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับนะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องไม้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นการจัดการปลอดภัยระดับสูงซึ่งเสี่ยงสูงด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกรมอนามัยเองก็เลยออกมาตรการผ่านระบบที่เรียกว่าออนไลน์นะครับซึ่งเราขณะนี้เราใช้คำว่า Thai Stop COVID เนี่ยซึ่งก็จะเป็นตัวแพลตฟอร์มนะครับ
อืม
ให้ผู้ที่จัดงานเนี่ยสามารถเข้ามา register คือสมัครพูดง่าย
ครับ
แล้วก็ทำ checklist ตามมาตรฐานนี้แล้วก็จะมีทีมในพื้นที่ซึ่งอาจจะประกอบด้วยทีมของ กรมอนามัยเอง
ครับ
ทีมของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยลงเข้าไปประเมินและกำกับให้เกิดมาตรฐานซึ่งตัวนี้ก็คงมากกว่าการทำ
อืม
self check หรือการประเมินตนเองอย่างเดียวครับคุณวิวัฒน์มันต้องเอาระบบเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปกำกับด้วยนะ
ฮะนั่นดีฮะ อืม
ทั้งนี้นั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการประเมินความปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ต้องระหว่างจัดงานจริงเนี่ยก็ต้องมีการประเมินผลระหว่างจัดงานด้วยว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงจุดไหนยังไงเพื่อจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีทันเวลานะครับ
ครับ
นะ
ครับซึ่ง
ครับผม
ทั้ง10จังหวัดเนี่ยคุณหมอครับเวลาที่เราจะทำ checklist ต้องให้จังหวัดเข้าไปตัวทำใช่ไหมฮะ
โดยหลักเนี่ยมันจะประกอบด้วยส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่เป็นหน่วยบริหารจัดการ
ครับ
ก็ที่ MOU กันไว้นะครับนะฮะ ก็จะต้องมากำกับหน่วยงานในพื้นที่นะฮะ หน่วยงานพื้นที่หน่วยที่จะทำการประเมินเนี่ยจะเป็นหน่วยที่ทำ กิจการนะครับเช่น
เช่น
สมมติว่าจัดประชุม
ครับ
เส้นทางทั้งหมดท่านต้องเคลียร์มาเลยว่ามีอะไรบ้าง
จะไปไหนอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรมองนี้นะฮะอ๋อ
ไล่ลำดับ 1 2 3 4 5จน ครบวงจรจนถึงกลับบ้านนะครับคุณวิวัฒน์
ครับส่งขึ้นเครื่องเลย
เสร็จครับอันที่สองเนี่ยแต่ละจุดที่ mark ว่าเป็นจุดที่เขาจะผ่านเนี่ยต้องจัดมาตรฐานความปลอดภัย
ครับ อืม
ป้องกันโควิดอย่างดี
อย่างเช่นว่าต้องไปสัมผัสกับผู้คนหรืออะไรทำนองนี้ไหมฮะ
นะครับ เอาง่ายๆเลยวันที่ไปภูเก็ตสนามบินก่อนเลยสนามบินก่อนเลย
อ่า อ่าครับครับครับ
ก็คุยกับการท่าสนามบินที่ภูเก็ตว่าเขาจะต้องจัดมาตรฐานยังไงเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็
ครับ ทั่วไป
ส่วนที่จะจัดการนักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางมาส่วนที่สองก็คือใช่ครับนักท่องเที่ยวที่มาคุณตั้งแต่มีการ
ทั่วไปใช่ไหมอันนี้ อย่างผมไปอย่างนี้เป็นต้น ผมก็อยู่ในหมวดนี้
อาจจะต้องมีการจัดการตั้งแต่ต้นทางการฉีดวัคซีนมา
อ๋อ
การมี COE มีเรื่องของการประเมินใน e-passport ต่างๆเข้ามา
ครับครับ
ส่วนที่สองเป็นของสนามบินเองเลยครับ
อืม
ซึ่งก็เน้นเรื่องตั้งแต่เรื่องของการจัดการพนักงานตนเองก่อน
ครับ
เราสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยนะคัดกรองแบบเข้มข้นนะครับซึ่งก็ยกระดับมากกว่าหมอชนะซะอีกก็คือเช่น
อืม
ขณะนี้เราได้ข้อมูลความจริงมา คนที่ไปที่เสี่ยงเช่นผับบาร์สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยนะอันเนี้ยมันมีเข้ามาในที่ทำงาน
อืม
การวัดไข้อย่างเดียวคุณพิรพัฒน์มีประสิทธิภาพไม่ถึง
เอาไม่อยู่ไม่เจอไม่เจอ
5% นะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องขยายไปที่ไหนไปที่เสี่ยงมีพฤติกรรมเสี่ยงไหมเช่นไปดื่มกินต่างๆแต่ทั้งหมดเนี่ยกรมอนามัยได้ผลิตเครื่องมือตัวหนึ่งซึ่งให้เขาประเมินตนเองได้
ครับ
เป็นความลับส่วนตัว
ส่วนตัวนะฮะอืมนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นะฮะใช่เพราะกลัวว่าอาจจะเปิดเผยไปเดี๋ยวจะกลายเป็นตีตาแล้วกลายเป็นเพื่อนรังเกียจอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่กล้าประเมินแล้วก็หลอกเข้ามาทำงานอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นโดยกฎตรงนี้ก็คือจะทำให้เขา work from home ได้
ครับ
มีค่าเขาเรียกว่าเงินชดเชยนะครับรายได้ประจำวันที่อาจจะเกิดจากการขาดงานเนี่ยจากกระทรวงแรงงาน
อ๋อ
นะ รวมถึงบางหน่วยงานเนี่ยเขามีเงินเบี้ยขยันนะ
ครับ
ก็อาจจะพิจารณาให้เบี้ยขยันด้วยแม้จะหยุดพักที่บ้านก็ตามแต่คุณก็ทำงานที่บ้านอาจจะเป็นงานเอกสารหรืองานติดต่อหรืองานประจำพันธ์แล้วแต่เนี่ยซึ่งตรงนี้หน่วยงานก็ต้องดีไซน์ขึ้นมา
อืม อืม
อันนี้ส่วนที่หนึ่งครับป้องกันคนที่มีเชื้อไม่ให้เข้าไปที่ทำงานซึ่งก็จะแพร่ กับนักเดินทางนะฮะ ส่วนที่สองก็คือการดูแลความสะอาดนะฮะเรื่องของการคัดกรองการจัดมาตรการเว้นระยะการประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะต้องยอมรับนะครับว่าในส่วนที่สองเราเจอบ่อยว่าการไม่กำกับของผู้ประกอบการหรืออย่างเช่นขอตัวอย่างนะสนามบินเนี่ย
ครับ อ่าครับ
ถ้าเกิดไม่มีคนยืนกำกับหรือประชาสัมพันธ์เนี่ยมันก็หลุดครับหน้ากากดึงบ้างปล่อยบ้างกินส่งเสียงเสียงดังบ้างเราก็ไปเจอบ่อยๆในสนามบินเริ่มมีคนแน่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เริ่มกินกันแล้วก็คุยกันเสียงดัง
เดี๋ยวก็ปล่อย อืม ใช่ใช่ใช่ อืม แหมนี่คุณหมอตรงนี้ผมแทรกนิดเดียวนะครับเผอิญว่าผมมีประสบการณ์ตรงในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเอ่ยชื่อก็ได้นะฮะเซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ยคุณหมอ
ครับ ครับผม
เจ้าหน้าที่รปภเขานี่เยี่ยมมากนะฮะเห็นลูกค้าคนไหนที่ไม่ใส่หน้ากากปุ๊บเขาเตือนเลยนะ
ถูกต้อง นี่ครับนี่คือมาตรการที่เราอยากให้เกิดนะครับ
นี่แหละ ใช่ฮะใช่
ถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยมันต้องเข้มขนาดนี้สนามบินก็ต้องเข้มครับใช่ครับแต่ถามว่าใครรังเกียจไหมเราพอไม่รังเกียจนะครับ
ต้องเป็นอย่างนี้อืมอืมครับครับครับ ไม่ผมอายด้วยซ้ำไปคุณหมอ
เขารู้สึกว่ามันได้ความไอ้คนถูกทักอาจจะอายแต่เขาจะรังเกียจคนที่ทักไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะมันให้เกิดความมั่นใจ
<laughs> ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
คนส่วนใหญ่80% 90% หรือ 99% นะครับคุณวิพัฒน์
ครับ
เขาก็จะดีใจว่าอันนี้มาตรฐานแล้ว
อืมแสดงว่านี่ใช้ได้
นะเขากล้าจะเดินกล้าจะเข้านะฮะ ตรงนี้เหมือนกันครับเราอยากบอกว่ามาตรการทั้งฝั่งของลูกค้ามาตรการฝั่งของพนักงานมาตรการฝั่งของเจ้าของเองเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าทำได้ดีขึงให้ตึง
ครับ อืม
นะฮะขึงให้ตึงเนี่ยในเชนของไม้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเริ่มจากเส้นทางสนามบิน รถยนต์ที่เดินทางส่งนักท่องเที่ยวนี่ต้องเป็น closed circuit นะครับหมายความว่าเป็นระบบปิดนะไม่ได้ว่าปล่อยให้ขึ้นรถตะเปะตะปะไปแวะซื้อข้าวของซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างทางนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
ฮ่าฮ่า ครับ ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ
แล้วก็ลงไปถึงที่โรงแรมที่พักก็จะจัดการระบบนะฮะมีการติดตามตัวมี tracking นะเรียบร้อยซึ่งทั้งหมดนี้ผมคิดว่า
ครับ
มันถึงจะการันตีความมั่นใจได้
อืม
นะอย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าจะมีเคสที่เข้ามาในช่วง2วันนี้เยอะขึ้นก็ตามนะแต่การเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็คงไม่หยุดนิ่งนะครับยังคง
ครับ
ผลักดันให้มีการเตรียมความพร้อมตัวนี้ต่อ
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็พอดีครับคุณพิรัตน์มันจะเหมาะกับช่วงระบาดที่หลายคนเริ่มพูดว่านี่คือระลอก3
นั่นดิฮะ อืม
ถ้าเราขับเรื่องนี้ไปได้ผมคิดว่าวันนี้เรารู้เรื่องโควิดมากขึ้น
ครับ
3ตัวท่านพิรพัฒน์อันที่1 ก็คือเราจัดการยังไงให้คนที่เขาเสี่ยง
อะไรบ้างฮะ
ไม่เข้ามาในที่ทำงานอันนี้ต้องยกระดับการคัดกรองที่ผมพูดถึงสนามบินสักครู่เนี่ย
อ๋อไม่
ซึ่งเขาก็ยินดีนะครับที่สนามบินเนี่ยเขาก็ยินดีนะ
ฮะไม่ใช่เป็นการรังเกียจเขานะฮะแต่ว่าเป็นการจัดการอ๋อครับครับ
ซึ่ง ไม่ใช่รังเกียจครับต้องทำให้เขารู้สึกว่าคลีนเขาแล้วเนี่ยแต่ไม่ถูกรังเกียจ
อ่าอ่าครับ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเวลาที่เขาเข้ามาในที่ทำงานหรือที่ประกอบการเนี่ยนะมันมีความเสี่ยงนี้ครับอยู่กัน 7-8 ชั่วโมงหน้ากากมันหละหลวมครับ อันนี้ครับเรื่องใหญ่เลยครับนะพอหละหลวมปั๊บมันตามด้วยกินร่วมแล้วก็พอกระแสรัฐบาลผ่อนคลายเดินทางข้ามจังหวัดได้ในช่วงสงกรานต์ยิ่งผ่อนเข้าไปใหญ่
<chuckles> เปิด
เริ่มคุยเสียงดังเลี่ยมเอาไปอันนี้
open open
ผู้การต้องกำกับเข้มข้นเลยครับว่า
ครับ
อย่างเช่นแม่ค้าในตลาดเราอยากให้มีบางแผงมีนะครับบางเจ้าบางตลาดเนี่ยถ้าลูกค้าพบแม่ค้าคนไหนไม่สวมหน้ากากเนี่ยสั่งปรับหยุดแผง
อืม อืม
เป็นมาตรการดีเหมือนกับรปภ.สักครู่เมื่อกี้นะฮะ
เอาอย่างนั้นเลย ฮ่าๆครับครับ
ซึ่งผมว่าอันเนี้ยควรจะต้องยกระดับในช่วงนี้แล้วด้วยแล้วก็อาจจะต่อไปในที่จะมีไหมส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากขณะนี้
ครับ
ก็คือตอนนี้มันจับได้ว่าการระบาดเป็นคลัสเตอร์จะมาคู่กับการไม่สามารถระบายอากาศได้ดี
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับผมก็ตอนนี้ผับบาร์
อ๋อใช่ใช่
สนามมวย บ่อน ทั้งหมดนี้เกิดจากอะไรครับสมมติว่าเป็นผับบาร์เนี่ย
ไม่มีที่ระบายอากาศอืม
เราดื่ม อันที่หนึ่งมันไม่สวมหน้ากากอยู่แล้วเพราะว่าดื่มกิน
ฮะ
อันที่สองเนี่ยพอเมาก็ส่งเสียงดังละอองน้ำลายฟุ้งร้องเพลงด้วย
ครับ ครับ
อากาศไม่ระบายแปลว่าอะไรครับ เสียงลำโพงที่ดังกระหึ่มมันไปกระแทกกับไอตัว droplet เนี่ยก็คือละอองฝอยให้กลายเป็นฝอยเล็กลงไปอีก
อ๋อ อ๋อมันละเอียดตรงอีกอ๋อ
ครับมันจะกลายเป็นสูดเข้าไปฮะเพราะฉะนั้นเราเลยพบว่าการระบาดเป็นคลัสเตอร์แปลว่าอะไรมันไม่ระบาดด้วย
เหรอครับ
droplet แล้วคุณพิพัฒน์ไม่ใช่มาสัมผัสนั่งใกล้กันเกิน5นาทีในคนที่เป็นมันจะกลายเป็นว่าในห้องนั้นนะฮะ
เป็น airborne เลยเหรอ
ที่อากาศไม่ระบายห้องเป็น airborne ครับมันเข้าข่ายเป็น airborne ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ยังประกาศนะครับว่าโควิด
อ๋อ
ไม่ได้ติดปกติด้วย airborne ติดด้วย droplet ซึ่งก็ต้องสัมผัสติดกันไอจามรดกันแบบตรงๆนะฮะ
อ๋อเฉพาะบางสถานที่สิฮะใช่ไหมฮะอืม
แต่บางสถานที่ขณะนี้เป็นระบบปิดที่มันมีการพุ่งกระจายแล้วพุ่งกระจายได้จากอะไรครับหนึ่งส่งเสียงดังมันยิ่งพุ่งไปไกล
อืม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  ครับครับ ฮะฮะครับ
อันที่สองเนี่ยอากาศที่ไม่ระบายเนี่ยนะมันเปิดแอร์กันก็ยิ่งพาให้อากาศวนอยู่ในห้อง
มันก็คลุ้งอยู่ในนั้นนะฮะ
ใช่อันที่สามเนี่ยมีการช่วยกันต่อนะครับเต้นดิ้น
อืม ฮะ
ออกกำลังกายแบบก็เรียกเต้นรำนะครับ
ครับเหนื่อย
บวกกับพัดลมบวกกับลำโพง มันล้วนฟุ้งกระจายได้ทั่วถึงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเจอว่ามันไม่ได้ระบาดรายสองรายครับใน 100 รายอาจจะระบาดเป็น
ครับ
40-50 ราย นี่ครับเป็นเรื่องใหญ่ที่คิดว่าอาจจะต้องเน้นเรื่องครับการแต่ว่า
อืม ครับ
ถามว่าทำได้ไหมให้สถานประกอบการเหล่านี้เนี่ยที่จะป้องกันเพราะงั้นทำได้ครับอย่างเช่นหนึ่งการทำความสะอาดทุก
ทำได้ไหมอืม
1-2 ชั่วโมงสองเนี่ยก็เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศบ้าง
ครับ อืม
หรือถ้าเขามีความเชี่ยวชาญจริงก็จัดระบบโครงสร้างอาคารใหม่ให้มีการดูดอากาศเข้าและออก
ฮะ
คืออัตราการไหลเวียนอากาศเนี่ยเขาบอกว่าต้องอย่างน้อย40 รอบต่อ1ชั่วโมง
เท่าไหร่ฮะ 40รอบต่อ1ชั่วโมงอืม
ครับใช่ครับ1ชั่วโมงก็ต้องวนอากาศออกไปนะฮะ
วนเข้ามาอ่า
ครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะแพร่เนี่ยมันลดลงนะฮะแต่ต้องบวกด้วยนะครับกับ
กลับ
อันนี้ยากครับ
อะไรฮะ
ถ้าสวมหน้ากากอย่างเราอยู่ห้องประชุมเห็นไหมคุณพีรพัฒน์ถามว่าทำไมเราไม่ติด
ครับ
ทั้งนั้นเป็นติดแอร์ด้วยนะครับแล้วคนก็ประชุมไม่น้อยนะ
ครับ
มันไม่ต้องดื่มกินมันสวมหน้ากากมันก็เลยไม่เป็นฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อ๋อ
คลัสเตอร์ที่ระบาดใน ที่สังสรรค์มันไม่สวมหน้ากากบวกกับเรื่องของอากาศที่มันวนออกไปไม่ได้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นระบาดแบบกลุ่มใหญ่นะฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นจุดท้าทายสำหรับประเทศไทยนะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราเห็นตัวอย่างแล้วเนาะ
ครับ นั่นสิฮะ
แล้วรอบนี้มันมีคนพูดเยอะว่าเฮ้ยรอบแรก ยังไม่มีบทเรียนเหรอ นี่รอบสองแล้วนะยังทำไม่ได้อีกเหรอนะฮะผมว่าก็ไม่เป็นไรเถอะถึงรอบสองมาแล้วเราก็รู้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ก็อาจจะต้องหามาตรการเช่นผมคิดว่าดีไซน์ได้นะครับให้มันสถานประกอบการเหล่านี้ครับยังคงดำรงกิจการอยู่ได้
อืม อืม
เพราะว่าถ้าก็ปิดเนี่ยคุณเบียร์ต้องนึกถึง รอบนี้
เข้าใจเข้าใจ
มันลากยาวมากเลยนะ
ใช่ครับอืม
ที่ภูเก็ตผมเนี่ยที่บ้านผมอยู่ภูเก็ตนะฮะ คนที่มีรายได้เดือนหนึ่ง 30,000 ตอนนี้ลดเหลือ 1,900 ต่อไปมันจะลดเหลือ
โอ้โห
1,000 บาท
อืม
นะ แล้วตอนนั้นมันจะลำบากก็แต่ถ้าปิดกิจการต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้จะปรากฏการเลย์เอาคนลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนว่าผู้ประกอบการเนี่ยนอกจากจะหวังว่าท่านจะเปิดกิจการได้แล้ว
ใช่ ครับ ครับคุณหมอฮะ คุณหมอฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ
นะครับและผมคิดว่าแนวโน้มถ้าสมมติว่าทางสมาคมร้านอาหารนี่เขาร้องเรียนท่านนายกได้ว่าเฮ้ยอย่ามาปิดโหล
อ่า คง
ว่าปิด
คงปิดหมดเลยนะเหมาหมด
ร้านอาหารแล้วปิดคุ้มหมดเลยอันเนี้ยหมอหมดไม่เอาอันที่สอง
คงไม่ถึงขั้นนั้นมั้งอืม
อย่าให้ปิด 3 ทุ่มอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผม ว่ารัฐบาลท่านโอเคนะครับแต่
อืม
ผมก็ต้องขึงมาตรการขึ้นมา
นี่แหละไอ้ตรงเนี้ยคุณหมอเพราะว่าถ้าเกิดผู้ประกอบการเนี่ยเข้มงวดด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปเกรงใจแขกมากนักหรอกเนี่ยอันนี้มันอาจจะใช่ไหมฮะอาจจะอยู่กันได้อืม
ครับผม ถูกต้องครับ คือผมว่าแขกอยากให้คุณแข็งมากกว่านะครับไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ชอบคุณอ่อนนะครับเราอยากให้ผู้การแข็งนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมคิดว่าในสถานการณ์ที่เป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือช่วงสงกรานต์
ครับ
ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์ท้าทายผู้ประกอบการนะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยประชาชนทุกคนนะครับว่าเรื่องของการจัดการสงกรานต์จะเป็นตัวสะท้อนว่าอย่างภูเก็ตเราก็คุยกันว่าถ้า1 กรกฎาคมเนี่ยจะเปิดได้เนี่ยภูเก็ตต้องชัวร์ว่าสงกรานต์นี่เอาอยู่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมาตรการที่ผมนำเรียนสักครู่ว่าเอาตั้งแต่การดูแลพนักงานป้องกันความปลอดภัยในจุดที่ขณะนี้ระบาดที่เราได้ข่าวเยอะก็คือตลาด
ครับ
ผับบาร์ ถ้าจัดการคัดกรองดีๆจุดตลาดนะครับให้พนักงานในคนพ่อค้าแม่ค้านะครับ มีมาตรการมากกว่าวัดไข้เนี่ยผมเชื่อว่าลดลงได้เยอะแล้ว
อืมครับ
ที่สองเนี่ยไปจัดการเรื่องของการกำชับกำกับสวมหน้ากากนะ
อืม
คือลูกค้าเราเนี่ยสวมอยู่แล้วครับเพราะก็กลัวติดเพราะว่าก็รู้ว่าแม่ค้าระบาดเยอะนะฮะ แต่ตัวพ่อค้าแม่ค้าเองนะครับอาจจะต้องมีคนคุมเข้มเขาอีกชั้นหนึ่งนะส่วนสุดท้ายก็เห็นจะเป็นเรื่องของระบายอากาศเนี่ยอาจจะต้อง เป็นโจทย์นะที่ต้องตีให้แตกทั้งตลาดทั้งผับบาร์ทั้งโรงสนามมวยทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แต่ก็ไม่ยากครับก็คือการทำให้ระบายอากาศได้เนี่ยมันผมว่าบัดนี้เนี่ยผมว่าถ้าผู้ประกอบการเนี่ยร่วมมือกับวิศวกรหรืออย่างน้อยที่สุดนะครับก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะเข้ามาจัดการเรื่องระบายอากาศก็จะช่วยได้เยอะครับ
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์บัญชาค้าของนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับในช่วงหน้าครับกลับมาท่านผู้ฟังครับเป็นช่วงเล่าขานนะครับเรื่องของการเร่งจัดทำหลักสูตรการพัฒนาศึกษานิเทศเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่หลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับไปพูดคุยกับ คุณกวินเกียรตินนทระรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเล่าขานนะครับส่วนวันนี้คำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่ารฟม.นะครับได้เชิญชวนสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลที่บริเวณชั้นออกบัตรโดยสารของ สถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินและสีม่วงนะครับโดยขอเชิญชวนสรงน้ำพระ ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ